ค่ะ พี่โจนะคะ วันนี้พี่โจก็จะมาสอนพวกเราเดาโจทย์ต่อเนาะนะคะ ก็คือเป็นการใช้ระหว่าง how much กับ how many นะคะ how much กับ how many เนาะทั้งสองอย่างเนี่ย เราเอาไว้ใช้ถามราคาหรือถามปริมาณ โอเค อ่ะ ทีนี้เอ๊ะมันต่างกันยังไงนะคะ ให้เราท่องว่า much milk much milk แปลว่าอะไร นมใช่ไหม แสดงว่า how much เนี่ย เราใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะ how much milk how many dogs นะคะ แล้วก็ many ใช้กับนามนับได้ much milk many dogs อ่ะ มาดูตัวอย่างไวๆเลย How butter do you want? คุณต้องการเนยแค่ไหน butter แปลว่าเนย ก็เป็น how much นะคะ How milk can you bring to me? Milk เป็นนม นับได้ไหมคะ นับไม่ได้ ก็เป็น how much many people แปลว่าผู้คนนะคะ เป็นรูปพหูพจน์ของ person นะคะ ตอบเป็น many people. Good. Dogs, how many dogs นะคะ Children children เป็นรูปพหูพจน์ของ child ตอบเป็น how many นะคะ จบเลยง่ายๆนะคะ much milk many dogs เจอข้อแบบนี้จัดไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ